วันนี้ออกมาตามล่าหาปลาช่อนครับผม บรรยากาศลมเย็นๆลมแห้งคักมื้อนี้ ตอนสิเก้าโมงแล้วครับ วันนี้จะใช้เป็นเหยื่อกระดี เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมผมสิได้ปลาช่อนจักโตสองโตบ่มัน คิดอยากกินปลาช่อนเผาเกลือนะครับผม สภาพใหม่ เดี๋ยวรอติดตามชม วันนี้จะใช้เป็นเหยื่อกระดี มาลุ้นกัน เจอตัวไหม เหยื่อกระดีตัวใหญ่ อะไรวะ ผิดคิ้ว อุ้ย นี่ ในที่สุดก็เจอตัว อุ๊ยอุดพอดี โอ้ยเนาะ นะครับผม ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ แล้วปล่อยครับผม เสียดาย กัดแล้วมันปล่อยแล้วกระโดด ปลาระแวง โดน โดนครับผม สวย เอ้ยนี่ โอ้โหใสสวยๆรอมาตั้งนาน เต็มคาราเบล ใสสวยครับผม เต็มเต็มคาราเบล